เลยแบบ
หน้าตาก็จะเป็น
เอ๊ะ
เอ๊ะ ดูอยู่เหมือนกันเอ้าดูแก้เครียด รู้สึกชอบมาก
สวัสดีค่ะพี่ปีโป้
อันนี้ เนี่ยมานี่ ตาดีไงประเด็นอ่ะ
นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ ให้พี่ปีโป้เป็น subject
จริงจังเลยอ่ะแล้วสัมภาษณ์จริงจังเลยอ่ะเอาไว้
ขอความรู้สึกนะคะ
รู้สึก
ที่ไอวีอยู่นี่
นึงนะ ตาฉีดยา จริงน้องไม่เก่งยอม เลยแบบ คนไข้มันแบบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วแต่เรา
ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะน้องคิม
ไม่รู้เราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีนาฬิกานี่อ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา6:05 เราก็ยังอยู่ที่แผนกอยู่ค่ะ เรา
เหนื่อยอ่ะ
อยู่ทำรายงานจริงๆไม่ได้เมาส์เลย
คนมองโทรศัพท์ไหนอะ
ตอนนี้สั่งข้าวมาค่ะ
เราได้รูปแล้วใช่ไหมคะ
เราได้รูปแล้วเดี๋ยวเอาให้ดู ตอนนี้สั่งข้าวอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรากินข้าวค่ะ
แล้วก็จะได้ทำงานประมาณ1
บ๊ายบาย
ทุ่มแล้วก็จะได้กลับประมาณ5 ทุ่ม
ใช่ โอเค จบ vlog ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 9 กรกฎาคมค่ะ
กค
โอเค บ๊ายบาย จบ vlog วันนี้
จะได้ลงวันไหนเนาะ
ได้ลงอีก2 ปี
มันจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่
ตอนนี้ก็กำลังทำการถ่ายรูป นี่คืออะไรนะ สวัสดีค่ะ ฝนกำลังจะตกค่ะ
ไม่โตโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสพระอาทิตย์
โอ้ ยน้อง
น้องปอย vlog อยู่
สวัสดีค่ะไอ้เก่ง
สวัสดีครับ ปอยเล็บเจลครับ
มันเป็นแบบหวานๆไง
แต่ช้อนดูสู้มากเลยอะ
ตอนนี้ก็นั่งทำงานที่แผนกต่อค่ะ
สภาพ
ดูเป็นคนขยันกันมากๆ
เปิดเพลงไหม
ได้
ไม่ได้ดูเป็น
แต่ ดูมาดูซะ
แรงสกิล อยู่จนแผนกปิดของจริงค่ะ
อะไร
น้องไม่บอกคิวว่าตัวแค่นี้ก่อน
น้องไม่ขอแค่นี้
กลับบ้านกันเถอะค่ะ ตอนนี้ก็เกือบโดนฝนค่ะ แต่ว่าก็กลับมาทัน มาถึงหอแล้ว คืนนี้กลับไปนอนเถอะ จะไม่ทำอะไรแล้ว
อันนี้มันทานใช่ปะใช่
โหผมสภาพ
ขอบคุณบ๊ายบายเกม
ตอนนี้เราก็มาฝึกงานแต่เช้าค่ะ เป็นเวลากี่โมงคะ เป็นเวลา 7:08 มา QC BMD ค่ะ ง่วงนอน
ต้องปล่อยชัดมากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กำลังทำ Daily QC ของ
บนเด่น
Bone Dent ค่ะ แล้ววันนี้มันก็สุ่มขึ้นให้ทำ Uniformity Test
ซึ่งปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้
เมื่อวานพี่ปิโป้บอกมันจะสุ่ม มันสุ่มวันนี้เลย ครึ่งของการฝึกงานแล้วไหม
17 ละ17
แล้วเราฝึกทั้งหมด
30
อ๋อ 17 แล้วค่ะ วันที่ 17
รีบมากรีบมาก
ตอนนี้กำลังเดินตามพี่เอี่ยวไปห้องสเปคอยู่ค่ะ ได้ยินหรือเปล่า
ซึ่งเหนื่อยมาก
วันนี้เราไม่เดินไปกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ เรามากินข้าวเที่ยงในห้อง ที่แล้ว
ในห้องสเปค
ในห้องสเปคที่ยังไม่มีเครื่องสเปคค่ะ ดูกุ้งดูกุ้ง วันนี้สั่งกะเพรากุ้งจากร้านกะเพราเล้าใจที่พี่เขาแนะนำมาก็เลย ไปชิมกันค่ะ
ได้เลย
ไว้ตรงไหนดีให้เห็นตรงนี้ปะหรือตรงนั้น
เอาน้องปอร้องอยู่เหรอ
จบการรีวิว
เหมือนพี่เลยพี่บุ๋มที่พี่เขาให้พวกเราไปร้องพี่บุ๋มอะ อันนี้ทำไมอันนี้ครบสี่คนแหละ
เพื่ อนจะเป็นลม
น้องคิว บ้านหมุนมันก็เหรอแล้วก็บอกว่าบ้านหมุนจริงปะเนี่ยแล้วแบมบอกว่าเมารักแล้วเราค่อยถ่ายวอล์ก
นี่นะคะ เพื่อนกำลังจะเป็นลมค่ะ ก็เลยต้องมาถ่าย vlog
จะบ้า
ก็คือ
แต่ก่อนได้นะเพราะตอนเย็นอ่ะ
ตอนนี้ 4 โมงแล้วแล้วเดี๋ยวพี่เอลจะสอ
มันมีฝนมันมีอะไรก็กินยาแล้วก็นอนไปก่อนเผื่อมันจะดีขึ้นอ่ะเพราะน้องคุยกันแบบ
นเตรียมยาของ CI bleeding เคสของเพื่อนค่ะ ไม่เคยได้กลับบ้านเร็วเลย
เป็นแบบ ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ไม่เคยได้กลับบ้านเร็ว
ไม่น้องมือ
ไปเรียนตรง
น้องปอ
ถามความรู้สึกหน่อยสิถามความรู้สึกหน่อย
น้องปอถ่ายวอล์กเหรอ
ความรู้สึก
เป็นยังไงบ้างคะ
พอเนี่ยค่อยๆบีบช้าๆนะเพราะว่ากันมดลูกเราแตก
1,500 รอบ เพราะว่าถ้า
แต่ดู
หน้าตาก็จะเป็น
โอ้ทำไมเลือดน้อยจัง
มากเลยนะ
ค่ะตอนนี้เป็นอะไรคะ
เมื่อกี้น้องมุ้ยบอกว่าเรารู้สึกไม่สบายเราเวียนหัว
แล้วน้องปอยหยิบโทรศัพท์มา
เฮ้ยก็โอเคนะน้องมุยอุ๊ เอ๊ะ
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 แปลกๆตอนนี้เรากำลังไปซื้อ
มันเริ่มไม่ปกติแล้ว ไป เซเว่นไปซื้อน้ำหวานให้น้องมุยแล้วก็ไปซื้อมาม่าให้พี่ตุ๊ด
ค่ะเพราะน้องมุยกำลังบ้านหมุนอยู่ก็เลยจะซื้อน้ำหวานให้เผื่อมันอะไร
ใช่ อย่าลืมเตือนให้ซื้อยาพาราด้วยนะเพราะยาพาราให้น้องมุยกินหมดละเดี๋ยวก่อนซื้อเตรียมไว้
ได้
ถูก
1 วันพันเหตุการณ์ของจริงอยู่ Surin เนี่ย
ถูก
เราก็เพิ่งไป <laughs> เองวันนี้เราเจาะเลือดให้เพื่อนเสร็จแล้วก็น้องมุยบ้านหมุน
ใช่ แต่ว่าคนเจาะเลือดไม่เป็นไรเลยงง
แล้วหมอดันเอ้ยหมอนั
หมอนั้นหมอดัน
<laughs> นก็ด่าว่าเจาะทำไมมันคุ้มหรอ
เออ
ก็เลย
ก็เลยหน่อย
1 วันพันเหตุการณ์ Surin เนี่ย
ก็เลยหน่อย
เออทำไมต้องว่าด้วยอ่ะ
อุตส่าห์เจาะไปแล้วว่ามันไม่จะเจาะเลือดได้อะ
เราก็แค่อยากลองเจาะอ่ะมัน
สรุปเลือดเป็นไงคิดว่าเลือดตัวเองเป็นไง
ก็โอเคนะ โอเคไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอข้าวมาด้วยสั่งข้าวมาแล้ว
เออพอถ้าเข้ามาระหว่าง
บ๊ายบาย วันนี้กลับบ้านกี่โมงคะเพื่อนเพื่อน
อ๋อวันนี้เพื่อนปอน กลับ สามทุ่ม 27 สามทุ่มครึ่งแล้ว
ทุกคนขยันมากค่ะ
เต็ม ทำไมไม่ลงโค้ดเป็นอันนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกไปเอาหมดเลย
เช้านี้เราก็มา QC เครื่องไทรอยด์อัพเทคเพราะวันนี้มีเคสกลืนแร่4เคสค่ะ ง่วงมาก
ยืมที่เช็ดของคิม
ไม่เคยง่วงมาขนาดนี้มาก่อน
คิวเลย
คือมัน accept ที่บวกลบ10แต่เราได้ 9.9 ก็คือปริมสุด
ก็คือผ่านนะก็คือผ่าน
แต่ทีแรกมันเป็นลบแล้วมันก็พุ่งมาเป็นบวก
ๆค่ะ ใช่
ประเด็นยัง
เราจะไม่ vlog แล้วตอนอยู่ Surin เพราะว่ามันเป็นเหมือนเดิมทุกวันเลย
เออไม่ได้ ไม่มันไม่เหมือนเดิมตอนที่จะมีพี่เขามาเซ็นเรื่อย
vlog น่าจะ พี่ไม่มีเราไม่ได้ถ่ายพี่เลย
แต่ห้ามถ่ายพี่เหี่ยวแค่นั้นแหละ
ห้ามถ่ายพี่เหรอ
ๆแล้วพี่ปีโป้ล่ะ
พี่ปีโป้ถ่ายได้
ถ้าพี่ปีโป้ยอม
ถ้าพี่ปีโป้ถ่าย TikTok ด้วย
แล้วทำความแค่
ก็ไปกินข้าวร้านเดิมไม่ได้กินนานแล้วกระทะร้อน ตอนนี้เรา หนีออกมาแล้วค่ะ เราหนีออกมาเพราะว่าเพิ่งโดนหมอนันสับมาเฮ้ย ขอความรู้สึกกันเพื่อน
ไม่แต่เพื่อนต้องคิดนะว่าเราอาจจะเป็นแบบนี้ไปตลอด
สงสารจะโดนหนักเกิน
ตอนนี้เรามาซื้อข้าวนะคะ ใช่ มาซื้อข้าวแล้วเย็นนี้พวกเราก็จะทำรายงานต่อ
ดูนี่แก้เครียดดีกว่า เออเนี่ยเราก็ดูอยู่เหมือนกัน เอา
นี่ก็ไปซื้อข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะอยู่ทำงานต่อกับเพื่อนๆ
ไม่
ทำไฮ
ไม่
เรากำลังถ่าย TikTok อยู่นะคะ
โอ้ยจะบ้า
อ๋อเป็นการ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะเพื่อนๆ
กินกี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลา 20:56 ค่ะ เราเพิ่งกลับมาหอ เพราะว่าเมื่อกี้คือเราอยู่ทำรายงาน
แต่ได้
เพิ่งเริ่มทำค่ะ
น้องมุยได้ครึ่งเล่มแล้วอ่ะ
จริงน้องไม่ได้ครึ่งเล่มแล้วส่วนเรายังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ได้ 1/100 เล่มแล้วอ่ะ โอ้โหเพื่อนทำเคสแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นเคสเลย
ช่วยด้วย ก็เดี๋ยวจะกลับห้องแล้วก็ ไปอาบน้ำนอนเลยนะคะ ไม่ไหวแล้ววันนี้
เดี๋ยวเราถือนี้